บทที่ 7 อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตโพ วิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิตัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคละเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สเนหัง มาตาปิตวะโอระหังปะโทตัญจะ มหาราชาตวันมัง โปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจจิเทโวเยกัจโจ ปัจจัง <coughs> สามิงกินเนวา <coughs> ทัต ตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอิหังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขา วูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหุ ปสมังปสมนังธัมมะเตเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสัก สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาเนยังปาเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวา สัพเพโรคาบูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหเนโยปาหเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวาโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวันมังโปสุทุ โปสันทุโนทีปังกาเรเทโวปุสโปเสธิ กิจจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตะสารีบุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมินีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabbo tañca mahārājā tvaṃ maṃ posutthaṃ no dīpaṅkare devo supposeti kiñci devo yo sakke sakko paccaṃ tasmiṃ kinnā vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ janānaye maṇicindā piyañca dhanaṃ sabbe janā <coughs> bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te.